เรามีทุกวันนี้ได้ ก็เพราะรถที่อาร์มหามา
พยายามจัด
วันหนึ่งวันหนึ่งสองคันเกิน
อืม เสียไปก็หลายคัน
บั๊กเหรอ
เสียไปเพราะบั๊ก ใช่ ไออาร์มขับแล้วโลกดูดลงไป
อ่ากระ
เฮ้ย
ไม่อยู่
ตกใจ เป็นไรช้าง
กระตุก
ไข่ไก่ใช่ไหมไปดูหน่อย
ตะกุก
พานนี้โคตรยาวเลย
เฮ้ยเรียบร้อยดูด ลงน้ำไปแล้ว
ฮะ อุ๊
ลงน้ำฮะ ลงน้ำ อ๋อ
จมน้ำมาก่อนนะ
โอ้โหจมยาวไอ้เหี้ย
จะไม่เหลือ ถอดให้หมดเลยถอดให้หมดอ่ะ ทิ้ง
ได้ไหม
สละทุกอย่าง
หมดเหรอ
เรียบร้อย เชี่ยโคตรเชี่ยบาโคตรเชี่ย
เขาเลยดีสูบอีกคนแล้ว
แต่นี้กูไม่เห็นดินน้ำมันเลยเลยอะ แม่งบุ๋มลงไปเฉยๆเลยอะ
เอาว่ายไม่ขึ้นเหรอ
ไปขึ้นแล้ว แต่รถมันลงมาแล้วไง
ฮะ
จะหาใหม่
ลดลงไปด้วย
ใช่ แบบไออาร์อะแต่อันนี้มันกระตุกแล้วก็ลงไปเลย
อ๋อ
โอ้
ไม่เป็นไรเมื่อกี้เพิ่งเจอเจอซากคันหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะ
โดนโดน
แล้วเปลี่ยนเซิร์ฟดีไหมวะกูเริ่มเริ่มอยากจะโทษเซิร์ฟแล้วไอ้เหี้ย <laughs> มันกระตุกอะ ping มาเท่าไหร่เช็คยังไงวะ
เช็คได้แต่ก่อนเข้าอ่ะ
โอ้ฉลาม
ใช่
สามสิบกว่า
แดกแล้วกูจบแล้ว
กด F ไม่ได้เหรอ
กดอยู่มันกระตุกด้วยไงตอนกดอะ ไม่รอดหรอก
โอ้ยอยู่อยู่ตรงไหนวะ
ไม่รอดแล้วแหละ
โหลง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 ไม่ได้
อยู่กลางน้ำเลยอะ
ลึกจัดเหรอ?